เกิดอะไรขึ้น แบมแบมโพสต์ตัดพ้อให้ผมอยู่สุขบ้างเถอะ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจแบมแบม กันต์ภิมุข หรือแบมแบมGOT7 หลังอยู่ๆเจ้าตัวก็ทวิตข้อความส่อแววดราม่าว่า ให้ผมอยู่สุขบ้างเถอะครับ ผมไปทำอะไรไม่ดีให้พวกคุณหรอครับ หลายๆรอบแล้วทำไมคนโลกนี้ถึงเกลียดผมกันจังครับ แค่ตั้งใจทำงาน ตั้งใจใช้ชีวิตในแต่ละวันนี้ มันขัดใจหลายๆคนมากหรอครับ ส่วนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเอาเป็นว่าคงต้องรอฟังเจ้าตัวชี้แจงอีกครั้ง